สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการตั้งชื่อเล่นนะครับบนรายชื่อบน iPhone นะครับ หลายๆคนก็น่าจะเคยมีปัญหานะครับว่า มีคนที่ชื่อเหมือนกันเนี่ยอยู่ในรายชื่อของเรา หลายคนนะครับทีนี้เวลาที่เราจะเรียกใช้งานก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ยบางทีชื่อมันซ้ำกันเยอะนะฮะอย่างเนี้ยคนที่ชื่อว่ากินดีเนี่ยมีเพียบเลยนะครับ ก็ถ้าเราจะตั้งชื่อเล่นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องไปกำหนดให้ ชื่อเล่นเนี่ยทำงานก่อนนะครับ โดยการเข้ามาตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะฮะให้เข้ามาที่รายชื่อนะครับ หลังจากนั้นมากดที่ชื่อย่อนะครับ อ่ะ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ต้องการใช้ชื่อเล่นนะฮะให้เปิดตรงนี้ไว้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็กลับไปที่รายชื่อของเรานะครับ ก็คือหน้านี้นะครับ แล้วให้เลือกตัวรายชื่อที่เราต้องการจะเพิ่มชื่อเล่นนะครับ เช่นในกรณีนี้ผมเลือกที่ กินดีมีสุขนี่แล้วกันนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะฮะให้เราแตะมาที่มุมบนขวานะครับ แก้ไขนะฮะหลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนมานะครับ ด้านล่างนะครับ สังเกตตรงที่เขียนว่าเพิ่มช่องเนี่ยนะครับ ตรงเพิ่มช่องเนี่ยแตะเข้ามานะครับ อ่านะฮะเสร็จแล้วเราแตะที่ชื่อเล่นนะครับ พอเราแตะชื่อเล่นเนี่ยตอนนี้จะมีช่องชื่อเล่นเพิ่มมานะครับอ่ะสมมุติว่าผมพิมพ์ชื่อเอกแล้วกันนะฮะเสร็จแล้วเรากด setting นะครับ อ่าเรากลับมาที่รายชื่อทีนี้เวลาเราจะเรียกใช้นะครับ ถ้า เราต้องการเลือก ใช้ชื่อเล่นนะฮะเราพิมพ์ชื่อเล่นเลยนะครับ แอบผมพิมพ์คำว่าเอกเห็นไหมฮะ ก็จะมีแค่คนเดียวนะครับที่อยู่ตรงนี้มาก็จะทำให้เราเรียกใช้ได้ง่ายนะคะแต่ถ้าเราพิมพ์ชื่อจริงนะฮะ กินดีนะฮะมาเพียบหมดเลยนะครับแล้วก็ จะทำให้เรา สับสนได้ในกรณีที่เรามี คนที่เราติดต่อชื่อเดียวกันหลายๆชื่ออยู่ในรายชื่อเรานะครับวันนี้การเพิ่มชื่อเล่นเนี่ยก็จะทำให้เรา เรียกใช้งานได้สะดวกง่ายกว่า เราอาจจะเอาชื่อเล่นตรงนี้นะครับไปไว้กับเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวนะฮะหรือคนที่แบบว่า เราต้องติดต่อบ่อยๆนะครับเพราะเวลาเราพิมพ์ชื่อเล่นเนี่ยมันจะสะดวกกว่านะครับก็โอเคครับขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่เข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยจะทำให้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ